คลิปนี้เป็นคลิปทดลองนะ ใช้ อะไรนะกาต้มน้ำกับเตารีดแล้วก็พัดลม2ตัวนะลองเปิด test ดูโดยการใช้ ไฟ บ้านอย่างเดียวนะตอนนี้ไฟของการไฟฟ้าอย่างเดียว ลองมาผ่านตัว inverter ไฮโวลต์ตัวนี้นะผมขนาด 5K ครับผมก็ลอง ใช้ กาต้มน้ำนะแล้วก็เตารีดแล้วก็พัดลม2ตัวก็เครื่องก็ไม่ตัดนะก็ทำงานได้นะน้ำก็ร้อนเดือดเตารีดก็ร้อน อันนี้เป็นการ ลองดูว่าตัว inverter ไฮโวลต์เนี่ยที่ประกอบมาในตู้เนี่ยมัน จะ ใช้งานได้หรือเปล่ากับเตารีดกาต้มน้ำนะถ้าเตารีดกาต้มน้ำผ่านผมก็ว่า พวก แอร์ 12,000 PU ก็คงไม่ พลาดน่าจะใช้งานได้นะผมแต่อันนี้เป็น ยังไม่ได้ทำการติดตั้งจริงนะกับที่บ้านนะครับผมก็แผงโซลาร์เซลล์ก็ยังไม่ได้ทำการซื้อครับผมก็แผงโซลาร์เซลล์ก็ยังว่าประหยัดเอาแผงมือสองครับผมที่เล็งๆไว้ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับผมหลังจากการประกอบแผงขึ้นแผงแล้วจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าครับผม